สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วงข่าวแลง บ้านหนองโพนงามครับพี่น้องครับ ตำบลโพนงาม
แม่สมควรได้สร้างไปแล้ว มันต้องเอามาแต่บ้าน
อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ พ้อกันมื้อแลงนี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องทางชัยภูมิ อย่าลืมมาให้กำลังใจพี่น้องไกลๆ คือกันนะครับ มื้อนี้มาฟังลำสอดแจ้งนำกัน คือสิเป็นงานฟรีครับพี่น้องครับ งานฟรีแล้วมื้อนี้ <coughs> งานฟรี งานฟรี มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาฟังลำนำกันจนสอดแจ้งไปเลยมื้อนี้ ยาวนำกัน มาจ้า มายาวนำกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ท่านจะได้พบปะกับศิลปินมากหน้าหลายตา ศิลปินรุ่นสาวดาวเสียงกันทั้งนั้น บ่ว่าจะเป็นพระเอกอ๊อฟ สุรพล แชมป์หมอลำไอดอลคนล่าสุดครับพี่น้องครับ <coughs> มาสังกัดอยู่สาวน้อย ปีนี้ปีแรกครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจ พร้อมทั้งนางเอกออมแอม อีแวว อีแวว ในหลังหนังเรื่องคายอ้อพี่น้อง มาเบิ่งบทบาทอีแวว เบิ่งอยู่ใน <coughs> โรงภาพยนตร์แล้ว กลับมาเบิ่งหน้าเวทีสิคือกันบ่พี่น้อง มาเบิ่ง <coughs> นางเอกสุสายใย นางเอกสาวดาวเสียงเฮาคนหนึ่ง นางเอกสุสายใย สุสายใยเพชรบ้านแพง เจ้าของผลงานเพลงกอดน้องแน่นๆ โด่งดัง มาแล้วพี่น้อง <coughs> ที่ขาดบ่ได้ก็คือ ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาพ้อพี่พ้อน้องมื้อนี้พี่น้อง พระเอกต้นวิมลชัย พระเอกปามี่ พระเอกขวัญชัย พระเอกตัน พ่อพญาอาทิตย์ พ่อพญาลำเพลิน ครบครันครับพี่น้องครับมื้อนี้ นำคาราวานลำเพลินมาพ้อพี่พ้อน้องครบครันเลย ด้านตลกก็นำทีมโดยพ่อแหลม พ่อแหลมเพชรบ้านแพง พ่อแหลม พ่อใหญ่หลอด ยาวเป็นตะเบิง
ไม่ปิดนะครับวันนี้ตลอด
ครับ พ้อกันกับดาวตลกมื้อแลงนี้มา
ไม่มีหมดครับ
สร้างความม่วนซื่นให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
น้องไม่ถูกก็ว่าได้นะครับ
ผู้ใดเอากระตุงน้ำไปตั้งไว้หั่นน่ะแม่
ไหจีนะครับ
โอ้ย
ได้ ใครอยากร่วมก็ร่วมได้ แต่ร่วมฟรี
ไปไป
ไหจีไหนี่ร่วมก็ได้ครับ หรือใครอยากจะร่วมกุศลนี่ก็ร่วมได้ ร่วมฟรีก็ไม่เสียตังค์ด้วย
เวทีเฮามื้อนี้อยากตั้งเอียงๆ จักหน่อยพี่น้อง เอียงๆ ไปตามสถานพื้นที่ เอียงไปตามพื้นที่ครับพี่น้องครับ
โอ้ ใครได้
สาดเดี๋ยวนี้เต็มแล้วครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาช้ากว่านี้แฮงบ่มีหม่องปูเลย
กาแฟกระป๋องหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนี้ยังสิพอมีปูอยู่พี่น้อง ยังมีหม่องว่างอยู่
เลขออกมาครับ พี่น้องมันไกลมันใกล้มันไกลเข้ามา
อากาศหนาวพี่น้อง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ร่างกายปรับตัวก็บ่ทัน เริ่มเป็นไข้เป็นหวัดเป็นหนาวกัน
3 ทุ่ม ทำการแสดงแล้ว
เย็นแล้วก็ไอเท่านั้น
มาล้วงไหกันก่อนนะครับ
ในงานล้วงไหก็มีพี่น้อง
รอบใส่กบ กบก็เข้าครับ ไม่ว่าจะปลา
คิดว่ามื้อนี้คนต้องเต็มพี่น้อง เต็มแท้ๆ เลย เพราะพี่น้องทางชัยภูมิเบิ่งหมอลำดี
ครับ
ให้กำลังใจดีพี่น้อง
มองไม่เห็นเลยนะ มีรางวัล จักรยานอยู่ในไหนะครับ ล้วงถูกก็ได้นะครับ ไม่ว่าแต่จักรยานเลย 125 ของเราอีกหนึ่งคันเล็ก เล็กไป ครับ เข้ามาครับ ใครไปร่วมวันนี้ก็เสียใจมากครับ
โอ้ย คันคอพี่น้อง พ่อพญากับคันคอคือกัน
ถ้าหมดวันนี้ก็ไม่มีวันอีก มีแต่จะมาร่วมไห ไหของมันเลย โอ้ ถูกได้เยอะแยะเลยนะ ถูกไปเท่าไหร่แล้วนะ ยังไม่ถามมีแก่นไว้นะครับ ไม่มีแก่นไว้ เสียงของเราอย่าเอามาพักหมูนะครับ พักได้แต่วัว
โอ้
โอ้ ใจเย็นนะครับพี่น้องของเรา ได้ รางวัลมีทุกรางวัลนะครับ ไม่มีคราวสักเลยนะครับมีทุกรางวัล โอ้กรรมการของเราวันนี้จ่ายไม่ทันเลยนะครับจ่ายไม่ทันพี่น้องของเราโอ้ยล้วงไห ล้วงกรรมการจ่ายไม่ทันเลย
ทั้งล้วงทั้งเจ็บท้องพี่น้องล้วงไหกันเลยห้องโอ้ยโอ้ยอยู่ <laughs> อ้าว
มาแล้วครับเข้ามาแล้วครับล้วงไห
มันจูคนหลายๆเติบอยู่ครับพี่น้องครับ
มากมายเลยครับ
ฝ่าวๆเด้อพี่น้องอยู่
เองนะครับ
ไก่ น้ำฝ่าวๆมาครับพี่น้องครับ
กรรมการของเราแจกไม่ทันนะครับวันนี้ล้วงไหนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่าแย่งกันล้วงนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เป็นไงครับวันนี้เล่น
อย่าแย่งกันล้วง
ครับ
ครับวันนี้แสดงไงเอ่ย
นะครับ
สวัสดีครับอะไรก่อน
มาแรงเล่นใส่มาแรงเลยช่วยพี่น้องเนี่ยช่วยพี่น้อง
มื้อแรงเล่นอยู่บ้านพลหนองโพนงามครับพี่น้องครับบ้านหนองโพนงามตำบลโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
เอาเชิญชวน นะครับผม
พี่น้องแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อไก่ไก่อย่าลืมให้กำลังใจมื้อแรงครับพี่น้องครับ
เข้ามานะครับเข้ามานะครับ
สิพ่อรุ่นสาวดาวเสียง
มาล้วงไหกันนะครับ
หมอลำ พอเป็นพระเอกนางเอกเขาครบครันมื้อนี้ยกคาราวานมาพอพี่พอน้องเลย
แม่ครับผม
วงใหญ่ตระการตามมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ
ครับผม
แม่นค่ะ
เข้ามาล้วงไหกันนะครับเข้ามาล้วงไห
พ่อครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพ
เหนือนะครับ
แม่นดูแลสุขภาพน้ำ
ประตูวัดทาง
แม่ครับ
มาแล้วอย่าลืมว่าพกมานำข้อสำคัญ
ทิศเหนือเราเปิดให้สำหรับ
พอมันเย็นมันหนาว
แม่ครับพ่อเนาะ
ทีมงาน
แต่หมอลำก็เป็นหวัดเป็นไอกับพ่อกันปรับ
แม่
หมอลำนะครับออกไปแต่ง
ร่างกายนำมาท่าน
ครับผมโอเคขอบคุณพ่อมากนะครับ
ตัวนะครับ ไม่ใช่ประตูที่เปิด
ครับสวัสดีครับ
ให้ท่านเข้ามาชมหมอลำ
ไป
พ่ออาทิตย์ค่ะ
ประตูที่เปิดชมหมอลำจะอยู่ทางทิศใต้นะครับ เป็นประตูใหญ่ทางทิศใต้ทีมงานเราจะปักดอกไม้ให้ท่าน และก็ ขอกำลังแรงใจจากท่านคนละ 20 บาทนะครับ ไม่แพงครับ 20 บาท แต่ถ้าหากคณะกรรมการเห็นว่าท่านไม่ได้ปักดอกไม้ มันก็จะผิดสังเกตอยู่
อัน
นะครับ เราก็จะขอไปปักกับท่านเหมือนเดิม
เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้สนิทพอแม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน
นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่ปักดอกไม้ไว้ก็อย่าเพิ่งถอดนะครับขอให้ท่าน
Official ครับพี่น้องครับ
รักษาดอกไม้ของท่านที่เราปักไว้ก่อนนะครับ
พ้อกันในคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ
ประตูทางทิศเหนือนะครับ เป็นทางออกของน้องนางหางเครื่องหรือ